ว่าไงครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Prime นะครับ ก็วันนี้ผมได้ทำซีรีส์ Minecraft ในโหมด Hardcore นั่นก็คือใช้เวลากี่วันเพื่อที่จะทำ Netherite Enchant ให้ครบเซตนั่นเอง ก็ถ้าทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม โคตรจะหล่อเท่เลยใช่ไหมล่ะ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องใช้ skin พี่หมีตัวนี้ล่ะครับ อ๋อจริงๆแล้วนะครับผมก็เป็นคนที่ชอบ
คนชอบ
ผมเป็นคนชอบหมีครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าไปรับชมวิดีโอกันเลย โอเค let's go <coughs> วันแรกนะครับผม ตัดไม้ไปก่อน เฮ้ย เห็นไหมครับ อันนั้นบ้านวิลเลจเจอร์หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วยครับ โอ้ เป็นห้องสมุดด้วย อย่างนี้ง่ายเลยนะเนี่ย ตรงนี้มีเตียง ขอเตียงหนึ่ง ไปละครับ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีอีกที่หนึ่ง แถวนี้ลงได้ไหม โอเค ได้แล้วก็ทำสติ๊กเลย วางไว้เลย โอเคครับ ขุด เอ่อ ขวานมาเลย ขวานต้องได้ใช้อยู่แล้วครับ แล้วก็ที่ขุด ดาบมาด้วย โอเค ตอนนี้เราไปเก็บชั้นหนังสือได้นะครับ จากไลบราเรียน ความจริงเราจะทุบหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้หนังสือพวกนี้ รู้สึกว่าจะมีสองลังนะ เราโชคดีมากๆที่ได้เกิดใน world นี้ เพราะว่าถ้าเกิดใน world อื่นนะครับ มันก็จะไม่ได้ของพวกเนี้ยโอเคครับ แล้วก็ โห ตรงนี้เป็น librarian อีกที่หนึ่งนะครับ ทุบเลย แหล่งฟาร์มหนังสือชั้นดี ได้มาหกสิบสาม เราได้เตียงแล้วครับ นอนเลย โอเค ไอ้ตรงเนี้ยผมได้หนังสือมาละ เดี๋ยวผมอาจจะกลับมาที่นี่นะครับ เฮ้ย เจออ้อยครับ ดีเลย เฮ้ย เจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ โอ้ อยู่ที่นี่พอดีเลย เฮ้ย ตรงนี้มี lectern เหรอ โอ้ my god มี lectern แล้วก็หนังสือด้านบนนะครับ ทุบเลย ขอกล่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อน นาย เฮ้ย
Nope.
นาย โอเคครับ ได้ไม้แลก emerald แล้วครับ แล้วก็ดันเขาเข้าไปอย่างนี้ครับ เสร็จปุ๊บก็วางไว้อย่างนี้ โอเค เท่านี้เขาก็จะติดอยู่ด้านในออกมาไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ปิด จากนั้นก็ปิด โอเค เท่านี้เราก็แลกของได้ตามปกติแล้วครับผม เฮ้ย มันมากองกันทำไมตรงนี้วะ What the fuck <laughs> มันชอบมาอยู่กันโซนนี้ โอ้โห พอเฮ้อพี่ ไอ้ตรงนี้มันจะมารวมกันเป็นออนเซ็นเลยหรือไง วางแถบดอไว้อันหนึ่งครับ ตรงนี้ก็วางไว้ โอเค ถูกต้อง ตอนนี้เราก็ไปหาไม้มาได้เลย มีไม้ให้ตัดเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำแปลงปลูกต้นไม้ขนาดสองคูณสองไปก่อนก็ได้นะครับผม เราก็จะได้ไม้เร็ว ถ้าเกิดเราปลูกต้นใหญ่นะครับ พอทำแปลงเสร็จก็เอาต้นไม้ไปปลูกเลยนะครับ <coughs> อาจจะใช้เวลานิดหน่อยเพื่อที่มันจะได้โตนะครับผม นี่ผมก็ทำห้าแปลง เดี๋ยวอนาคตอาจจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้ ถ้าเคลียร์โซนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ผู้ช่วยใหม่ฮะ นั่นก็คือน้องของผมนั่นเอง ก็น้องของผมจะมา join world นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยในการตัดไม้ ทุกคนครับ อันนี้ผมเพิ่งมารู้ ผมเพิ่งรู้ว่าการที่จะเพาะพันธุ์วิลเลจเจอร์ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้แค่แครอท ใช้ขนมปังก็ได้ โอ้โห เข้าใจผิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็แลกของไปเรื่อยๆนะครับผม ได้ emerald เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ได้ทั้งเวลแล้วก็สามารถเอา emerald ไปแลกได้ด้วย ก็จะเอาไปแลกหนังสือในอนาคตนั่นแหละครับ รอได้ emerald เยอะก่อนเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้เอา farmer ที่เอ่อขายขนมปังอะครับ เอามากักไว้ เพราะว่าเราจะได้แลกของสะดวกเนาะ เวลามีขนมปังให้ซื้อตลอดเนี่ย ก็จะดีมากเลยครับ เราก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องการเพาะพันธุ์ประชากร เพราะว่าเรามี farmer คนนี้ให้แลกตลอดครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามันขายขนมปังด้วย <laughs> ผมกับน้องนะครับ ก็ช่วยกันเอา librarian เข้าไปในห้อง ก็จะขังไว้เป็นห้องเป็นห้องนะครับ ก็อย่างแรกที่ผมอยากได้ก็คือ Fortune นะครับ มันจะมีประโยชน์กับเรามากเลย แต่ผมก็ดันได้ Unbreak สามซะงั้นครับ แล้วก็มันราคาถูกด้วย ผมก็เลยซื้อเลย ถ้า Villager มากลางหมู่บ้านแล้วก็โปรยขนมปังให้เลยครับ มันจะได้เกิดลูกเกิดหลานเนาะ ระหว่างนี้น้องผมก็หาหนังสือไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้าเราอยากได้ enchant ที่ดีที่สุดเราก็ต้องหาให้ครบเนาะ ผมระหว่างนี้ผมก็จะไปเข้าถ้ำรอนะครับ จะได้ขุดไปชั้น Deepslate เพื่อที่จะไปหาเออ diamond นะครับผม นี้ผมก็ขุดมาค่อนข้างลึกแล้วนะครับผม ก็เวลาเข้ามาลึกเนี่ย เราก็ต้องทำบันไดเนาะ มันจะได้ขึ้นลงง่ายครับ ทำบันไดเสร็จแล้วก็วางขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถขึ้นลงได้ไวมากๆ ลงไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนขึ้นเนี่ยสุดยอดมากเลยครับผม ถึงชั้น Deepslate แล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะเจอ diamond แล้วเนาะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมีปัญหา คือที่อัดวิดีโอผมอะครับ มันค้าง แล้วมันก็อยู่หน้าเนี้ย ผมก็เล่นได้ตามปกตินะ แต่ไม่รู้ว่าวิดีโอมันขาด ผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมขุด diamond นะครับ เพราะว่ามันค้างอยู่หน้านี้ โคตรงงเลย ก็คือตอนนี้ก็จะตัดไปยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าได้ diamond น่าจะ full set แล้วแหละ แล้วก็ตี Mending Fortune อะไรอย่างงี้แล้วครับ โอเค บ๊ายบาย ก็เมื่อกี้วิดีโอมันขาดนะครับ พอตัดเข้ามาก็มีอุปกรณ์ diamond ครบเซตเลย แล้วก็น้องผมก็ทำไอ้ตรงตัว librarian อะเกือบจะครบทุกชิ้นแล้วครับ ตอนนี้ผมก็หา diamond ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมจะเอา diamond ไปให้น้องผม ก็ผมก็ขุดเป็นทางอย่างเงี้ยนะครับ ไปด้านหน้าสามแล้วก็ขุดขึ้น มันก็จะได้เห็น diamond เนาะ เป็นวิธีขุดที่ผมว่าไวดีนะ ตั้งแต่ผมได้ fortune สามเนี่ย รู้สึกว่าจะขุดประมาณชั่วโมงเดียว ก็ได้ diamond ห้าสิบก้อนแล้วครับ ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ครับ ผมก็ขุดไปเรื่อยๆ เจอละด้านหน้านี้ เห็นไหมหาไม่ยากเลยใช่ไหมมันจะได้หลายก้อนด้วยนะตรงนี้ อืม คุ้มคุ้ม โอ้ ข้างๆไม่น่ามีแล้วครับ ก็มีสีก้อนตรงนี้ คุ้มแล้วครับ ขึ้นมาโซนบนน้องผมก็ทำร้านหนังสือเสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะเหลือ Depth Strider กับ Feather Falling มั้ง ถ้าจำไม่ผิด นอกนั้นของหลักๆก็น่าจะครบแล้วครับ Unbreak Protection Efficiency อะไรพวกเนี้ย ได้หมดแล้วครับผม ต่อไปผมก็จะ Enchant ขวานนะครับ ขวานนี้ดีพอสมควร เพราะว่าเราจะตัดไม้ได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็เอาไม้มาแลก Emerald เราก็จะมี Emerald ไม่จำกัด เวลาเราแลกไม้ได้เงี้ยครับ เอากิ่งไม้ไปแลกก็ได้ Emerald แล้วก็เอาไปซื้อหนังสือมา Enchant ครับ ความจริงก็วน loop ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเวลไม่พอผมก็จะยืมเวลน้องนะครับ เพราะว่ามันมันจะได้เวลไม่เกินนะครับ เพราะว่าเวลเวลาได้เวลแรกๆเนี่ย มันจะได้ง่ายมากครับผม แต่ถ้าเวลขึ้นหลังๆ มันจะได้ยาก นี่ก็ตีเสร็จละ ก็เวลาตีก็จะใช้เวลเยอะขึ้นตามจำนวนการตีนะครับ โอเค ตีเสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาตีทีหลังก็ได้ครับ คอร์สคอร์สเยอะอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ผมก็ไปหา diamond ในถ้ำต่อนะครับ แต่ก็ดันเจอลาวาซะงั้น ก็ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เราจะได้ทำประตู Nether ได้ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ขุดเหล็กนะครับ แล้วก็เจอ diamond อีกแล้ว ดูเหมือนว่า diamond set นี้จะเป็น diamond set สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ครบทุกชิ้นแล้วนะครับผม เหลือแค่ต้องไปหา Netherite เนาะ มีกี่ก้อนเนี่ย ไหนดูสิ สองก้อน ของเต็มครับผม <laughs> redstone เยอะเกินนะ พอได้ diamond ครบแล้ว เราก็ไปตัดไม้ต่อได้เลยครับ ก็ตราบใดที่ยังไม่ทำประตู Nether เราก็ไปตัดไม้รอก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าแลกกิ่งไม้ก็จะได้เวล แล้วก็ enchant ของได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ผมก็มีวิธีการตัดของผมอยู่นะครับ ก็คือตัดเป็นราวบันไดขึ้นไป พอขึ้นไปสุดปุ๊บ ก็ค่อยๆตัดทีละขั้นลงมาเนี่ยครับ ถึงด้านบนสุดแล้วใช่ไหม แล้วก็ตัดลงอย่างเงี้ยครับ กด shift ด้วยนะ ระวังตกไปตายนะครับ <laughs> ถ้าไม่กด shift มีสิทธิ์ตกไปตายได้นะ กด shift ไว้ตลอดนะครับ เนี่ย ต้นหนึ่งก็ได้ไม้ประมาณ stack ครึ่งนะครับ ถ้าต้นเล็กหน่อยก็ประมาณ stack หนึ่ง แต่ก็คุ้มนะ ต้นใหญ่แบบเนี้ย ตอนนี้ในฮอผมก็ทำค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เอ่อ villager ที่ผมต้องการให้ได้สมุดที่ผมต้องการอ่ะ ก็มีค่อนข้างเยอะแล้วครับผม นี่เวลาจะเปิดแล้วก็เปิดจากตรงกลาง มันจะซื้อได้นะครับ ผมจะทำประตู Nether ครับ ก็เลยไปตักน้ำจากด้านบนมา ก็ถ้าตักมาสอง มันก็จะใช้ได้ infinity นะครับ คุ้มมากเลย ตรงนี้ก็เป็นลาวานะครับ เทไปก็จะกลายเป็น obsidian ทั้งหมดนะครับ ต้องเป็นลาวาที่นิ่งด้วยนะครับ ถึงจะเป็น obsidian โอเค ก็หลังจากนั้นผมก็เอาน้ำไปวางซองครับ มันก็จะใช้ได้ไม่จำกัดนะครับผม ระหว่างนี้ผมก็จะไปตักลาวาจากบ่อลาวาครับ ก็จะเอาไป mix กับน้ำนะครับ มันก็จะได้ obsidian เร็วมากนั่นเอง ใกล้เสร็จแล้วครับ ประตู Nether โอเค เสร็จแล้ว ใช้ flint and steel จุดนะครับผม แล้วก็เช็คของดีๆก่อนเข้าไปนะครับ มีบล็อกอะไรเตรียมมาหรือยังนะครับ ก็ถ้าไม่ได้เตรียมก็เตรียมมาด้วยครับ เผื่อเกิดบนอากาศอะไรงี้ <laughs> โอเค เข้าไปเลย ตอนเข้ามาผมก็อยู่ใน biome สีแดงครับ ถือว่าโชคค่อนข้างดีนะ เพราะว่าไม่เกิดใน biome ภูเขาไฟ ที่มันเป็นปล่องลาวาครับ ผมก็ออกไปก่อน เพราะว่ามีแก๊สอยู่เนาะ แต่ผมก็ดันซวยมาออกอีกประตูหนึ่งครับ ก็ที่ไม่ใช่ประตูที่เราสร้างนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ป่าใกล้ๆหมู่บ้านเรานี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินทางไปก็ถึงแล้วครับผม อ่า ถึงละ จะทุบประตูเดิมทิ้งนะครับ เพราะว่าประตูที่อยู่ในป่ามันลิงก์แล้ว ถ้าเข้าประตูนี้ไปเดี๋ยวโผล่ประตูที่อื่นอีก ก็เลยจะทุบประตูด้านล่างนี้ทิ้งครับ แล้วก็ไปเข้าประตูในป่าแทนนะครับผม การมันชอบ spawn ใน biome นี้ครับ ผมก็เลยจะขุด netherrack มาเคลือบประตู เผื่อว่าระเบิดมันจะโดนไอ obsidian เงี้ยครับ เออ ผมก็ยังไม่เคยโดนนะ แต่มีเห็นมีคนบอกว่ามันทำประตูพังได้ ทำประตูใกล้เสร็จแล้วครับ ผมก็จะหุ้มประมาณนี้นะ ไม่ได้หุ้มสองชั้น เพราะคิดว่าไม่น่าจะระเบิดแรงอะไรขนาดนั้นเนาะ <laughs> แล้วก็จะกันเราตกเหวด้วยนะครับ เผื่อ เผื่อว่ามา Nether เงี้ยเราไปผิดทาง ลงเหวไปนี่ก็บันเทิงเหมือนกันนะ <laughs> เวอร์อาจจะได้เสียไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ มาถึงแล้วผมก็ต่อสะพานไปเลยครับ ตรงนั้นใกล้สุดละ ผมเลยต่อไปทางนี้ครับผม ตอนนี้ก็ช่วยกันต่อจนใกล้เสร็จแล้วครับ ถ้าเสร็จเราต้องลงไปอีกสองชั้นนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นชั้นบนไงครับ มีชั้นล่างกับชั้นล่างลงไปอีก ก็เดี๋ยวก็ต้องทำอีกสองที่นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะโดดลงชั้นสองครับ ก็มี piglin กับ zombified piglin อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเราใส่รองเท้าทองแล้วเนาะ โอเค มาโดดลงชั้นแรกกัน โดด เอ้ย เย่ ถึงแล้ว ขุดลงไปเลยนะครับ ผ่านได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน โอเค อันนี้เป็นหลุมแรกที่ผมขุดนะครับ ผมก็จะทดลองหลายๆวิธีเนาะ โอเค ค่อยๆอุด แล้วก็มีพุ่งมาอีกครับผม แต่ว่าผมอุดไม่ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ผมกดอุดไม่ได้เลย ถึงจะกดอุดไปมันก็ไปต่อไม่ได้ครับผม เห็นไหม ไม่งั้นเราต้องวางกาเบลไปรอบๆครับ แต่ว่ามันก็ยากอยู่นะ มันน่าจะลึกพอตัวครับ ลาวาตรงนี้ ผมก็เลยลองเปลี่ยนที่สักที่หนึ่งดู แถวๆนี้แหละครับ แล้วผมก็มาเปลี่ยนขุดกาเบลตรงนี้ครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่าตรงนี้น่าจะไปได้นะ แต่พอคุณขุดใครเท่านั้นแหละครับ <laughs> คุณก็จะเจอปัญหาตลอด เห็นไหมครับ มีลาวาอยู่ ไอ้ที่ยากกว่านั้นก็คือมันอุดไม่ได้ครับ ดูดิ กดอุดยังไงก็อุดไม่ได้ ผมเลยคิดว่าต้องปิดแล้วก็หาอันที่สามครับ ตรงโซนนี้มันขุดไม่ได้ครับ ขุดไปก็เจอลาวา ลาวาโซนนี้มันค่อนข้างลึก ผมเลยจะสร้างสะพานไปอีกที่หนึ่งครับ ผมเลยมาขุดตรงนี้แทนครับ ไปลองขุดกันเลย ตรงนี้ผมก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเจอบล็อกแมกมา ก็ค่อยๆทุบทิ้งนะครับ แล้วก็วาง netherrack แทน แล้วผมก็เจอกับลาวาอีกเช่นเคยครับ แต่ว่ารอบนี้เหมือนลาวามันจะแค่ไหลนะครับ ไม่ได้เป็นบ่อ ผมก็เลยพยายามอุดครับ เนี่ยเห็นไหม มันอุดได้ครับ ด้านล่างเป็นบ่อ แต่ว่าผมก็ยังคงอุดได้ ตอนแรกผมนึกว่าผมจะอุดไม่ได้ละ แต่ว่านี่ดีกว่าที่คิดครับ เพราะว่ามันอุดได้ นี่ก็อุดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะพ้นระดับของลาวา ถ้าพ้นระดับลาวาไปได้เมื่อไหร่ เราก็จะชิลแล้วครับ เพราะว่าชั้นล่างก็จะเป็นหินไงครับ นึกสภาพทะเลนะครับ ถ้าเราพ้นน้ำทะเลไปได้ แล้วอยู่ใต้ทะเล มันก็จะมีดินที่ใต้ทะเลใช่ไหมครับ เราก็จะอยู่ในดินที่ใต้ทะเลได้นะครับผม ผมถึงชั้นที่ วาย สิบสาม แล้วครับ ก็ชั้นที่ผมจะขุดก็จะเป็นชั้น วาย สิบสาม นะครับ บางคนอาจจะขุด สิบสี่ สิบห้า ก็ได้ แต่ผมจะขุด วาย สิบสาม นะ แล้วก็ค่อยๆขุดขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ netherrack มันพังง่ายมาก เรากวาดทีเดียวได้เร็วมากเลย เตรียมพลั่วมาขุด gravel ด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าที่นี่มี gravel เยอะอยู่ ก็แหล่งฟาร์ม gravel ชั้นดีเลย ใครที่มาหา debris ก็มาเอา gravel ด้วยก็ได้นะ คุ้มอยู่ <laughs> วิธีที่ผมจะขุด debris ก็คือขุดไปเรื่อยๆนะครับผม ขุดเจอก็ขุดเอาเลย ก็อันนี้ก็เป็นชิ้นแรกนะครับ ที่ผมเจอมีสองก้อน ชิ้นแรกนี้ผมเจอวันที่ สี่สิบแปด ครับ ค่อนข้างนานเหมือนกันนะชิ้นแรก ก่อนจะกลับไปซ่อม pickaxe ผมก็เอาทองมาให้พวก piglin ครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะได้ soul speed สาม แต่ก็ไม่ได้นะ ได้สมุด soul speed สอง มาเล่มหนึ่งครับ และน้องผมก็ได้อีกเล่มหนึ่ง เอาสองเล่มเนี้ยไปตีเป็น soul speed สาม ก็ได้ครับ ถือว่าโอเคเลยนะ Enchant Soul Speed เป็น Enchant ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม มาถึงบ้านก็ซ่อม pickaxe เลยนะครับผม ก็ถือ pickaxe อีกอันไว้ในมือซ้าย แล้วก็เอามือขวาขุดก็ได้ครับ มือขวาจะเป็น fortune นะครับ เราจะได้ควาดเยอะขึ้น ส่วน pickaxe ด้านซ้ายก็จะได้เวล แล้วก็ซ่อมแซมได้ด้วยครับผม แลกของก็ได้เวลค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็ถ้าอยากให้เวลขึ้นเร็วก็แลกของเรื่อยๆก็ได้ครับผม เนี่ยขึ้นเร็วมากเลย เอา debris ที่ได้มาเผาได้เลยนะครับ ก็ถ้าเผาเสร็จก็จะได้ Netherite Scrap มา craft Netherite Ingot แล้วก็ทำ Netherite Pickaxe นั่นเองครับผม ได้แล้วครับ Netherite Ingot Craft Smithing Table มาตีได้เลยนะครับ ชิ้นแรกที่ผมจะตีเป็น Netherite ก็คือ Pickaxe Silk Touch ครับ เพราะว่าผมจะได้ใช้ขุดแร่แล้วก็กลับบ้านมาทำต่อได้นะครับผม ก็วันแรกได้ ห้า อันนะครับ วันนี้ไปวันเดียว เดี๋ยวดูก่อนว่าวันอื่นได้กี่อันนะครับผม ได้ Netherite Pickaxe มาแล้วก็ขุดยาวๆไปได้เลยนะครับผม ก็ขุดจนกว่าจะได้ debris ครบประมาณ สี่สิบนะครับ ถ้ารวมโฮด้วยก็น่าจะใช้ สี่สิบ อันนะครับผม ก็ขุดรัวๆไปเลย ผมจะไม่ใช้วิธีระเบิดนะครับ มันเปลือง แต่อันนี้ก็เปลือง pickaxe เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม ผมไปซ่อมได้เนาะ
Two thousand years later.
อ่าทุกคนครับ ทุกคน ในที่สุดผมก็ทำเสร็จสักที หลังจากที่ผมผ่านมาทั้งหมด หกสิบเก้า วันนะครับ ช่างเป็นเวอร์ที่ยาวนานเหลือเกิน ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่า ผมใช้มันเยอะแค่ไหน อย่างแรกก็หมวกนะครับ มี Enchant ห้า อย่าง แล้วก็ทุกอันก็จะตีเป็น เรียกว่าไงตี Netherite หมด ยกเว้นโล่นะครับ โล่มันตี Netherite ไม่ได้ Netherite Helmet ก็มี ห้า Enchant นะครับ ก็ไม่มีอะไรใส่เพิ่มเนาะ ไอตัวที่ใส่เพิ่มผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ เกราะ ชุดเกราะก็จะใช้ตามนี้ครับ ไม่ได้ใช้ Thorn เพราะว่า Protection ดีกว่านะครับ เอ่อ Legging Legging นี้ผมก็ไม่ได้ใช้ Thorn นะครับ ใช้เป็น Unbreak Protection Mending ก็ Unbreak กับ Mending ก็ใส่ทุกอุปกรณ์อยู่แล้วครับ ก็ใส่ Protection เข้าไปเนาะ เพราะว่าเป็นเกราะ ต่อไปอันนี้ อันนี้จะบอกว่า หายากมาก ก็คือตีไอเนี้ยใช้เวลเยอะสุดแล้วครับ ก็มี Mending Depth Strider Protection Soul Speed Soul Speed นี้ไปเอามาจาก Nether ก็เอายากหน่อย Feather Falling ก็กัน damage ตกจากที่สูงนะครับ ดาบก็จะมี ห้า Enchant ก็จะมี Sharpness Looting Unbreak Sweeping Edge แล้วก็ Mending ผมไม่ได้ใส่ Fire Aspect กับไอตัวอีกอันนะครับ Knockback สอง ไป เพราะว่าผมไม่ชอบ สอง อันนั้น เนาะ มันทำให้ตียาก ก็ Pickaxe ก็จะมี สอง อันนะครับ มี Silk Touch กับ Fortune ก็ใช้ทั้ง สอง อันเลย ขวานผมใส่เป็น Smite ห้าไปนะครับ จะได้ One Shot Undead ก็คือพวก Skele อะไรพวกเนี้ยครับ ฟันทีเดียวแล้วตายเลย กระโดดฟันตายเลยครับ ต่อไปเป็น hoe hoe ก็จะใส่ efficiency ไปด้วย บางคนอาจจะสงสัยว่า hoe มันแค่ เออทำแปลงดินใช่ไหม มันก็ไม่ถูกนะครับ มันสามารถเอาไปตัดตัดต้นไม้ได้ ก็คือตัดพวกใบไม้เงี้ยครับ ความจริงจะใช้ shears ก็ได้ แต่ผมใช้ hoe ว่าโอเคกว่า มันเร็วกว่านะครับ ส่วน shovel ผมใช้เป็น Silk Touch จะได้ขุดหญ้าให้มันไม่ต้องรอมันโตครับ เออ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ที่ผมได้มาทั้งหมดนี้ มีอยู่ทั้งหมด สิบ ชิ้น ไม่นับโล่นะครับ โล่ไม่นับนะ มีอยู่ทั้งหมด สิบ ชิ้น มา เดี๋ยวเรามารวมร่างดีกว่า เรามาใส่สูท ใส่โล่ถือดาบ กด V นี่ เท่ไหมล่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็ใช้เวลาทั้งหมด หกสิบเก้า วันถ้วนนะครับ แล้วก็เวอร์นี้ผมก็จะเล่นต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมซีรีส์นี้นะครับ ผมก็ตั้งใจทำมาตั้ง เจ็ดสิบ วัน สำหรับวันนี้ผม Prime ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ลาก่อย เย้